โอ้โห สี่นัดติดกับปรเมศย์ อาจวิไลกับลีกสูงสุด วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการยิงลูกสวยๆลูกนั้นนะ
ก็ดีใจพี่ที่วันนี้สามารถทำประตูได้อีกอีกอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องต้องชมเพื่อนร่วมทีมที่วันนี้ช่วยกันเล่นแล้วก็
อ่า อืม
ทุกคนเต็มที่กับในแมตช์นี้ด้วยครับ
ครึ่งแรกดูเล่นกันอิสระเหมือนรู้ขารู้ใจกันมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะคือลูกที่เชโปยิงเข้าเอ่อล้ำหน้าก็ไม่สนใจกลับมาเล่นกันต่อ
ใช่พี่
นะครับถนัดเท้าไหนเนี่ย
ผมถนัดขวา
โอ้โหแต่ว่าเล่ได้ซ้ายสวยมาก
ก็เป็นจังหวะก็ก็ก็ต้องยิงครับตอนนั้น
อ่าฮะจิรัตน์คงเซ็งนะเหนียวทั้งเกม
ครับ
<laughs> แต่พี่สงสัยว่าเวลายิงได้ทำไมวิ่งหนีช่างภาพเนี่ยน้องโบนัสเขาอยู่อีกข้างหนึ่งสองเกมติดแล้วนะฟ้องสองเกมติดแล้วที่อยู่อีกข้างหนึ่งอะฟ้องไปอีกข้างหนึ่ง
ผมผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะผมไม่ได้เห็น
<laughs> กับสี่นัดที่ยิงติดต่อกันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นเป็นครั้งแรกใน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 ชีวิตที่ที่สามารถยิง ThaiLeague ติดต่อกันสี่นัดแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังต้องยิงติดต่อกันไปทุกนัดแต่ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ
อ่า อืม อืม อืมไอ้ลูกที่ฟาวล์ที่โซโล่เดี่ยวครึ่งสนามสวยมากเลยนะ
ครับก็
เสียดายไหม
ก็เสียดายลูกนั้นนะพี่ทำให้ผมตึง
<laughs> เลยเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัวออกนะฮะอ่ะฝากถึงกองเชียร์นิดหนึ่งที่มาให้กำลังใจแบบตากฝน
ครับ ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่มาให้กำลังใจที่ขอนแก่นแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ที่ให้กำลังใจที่บ้านด้วยครับก็วันนี้เราก็ได้สามแต้มก็มอบให้กับแฟนบอลทุกคนครับ
อืม ครับ